สวัสดีมิตรรักแฟน BLEACH ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในช่วงขอมีสาระอีกเช่นเคยนะ ซึ่งตอนนี้ผมจะลงคลิปประมาณตอนบ่าย3คลิปหนึ่งแล้วก็ตอนเย็นอีกคลิปหนึ่งเราจะเร่งทำช่วงขอมีสาระให้มัน หมดไวที่สุด เพราะว่าเดี๋ยวถ้าทุกวันลงแต่ สมมติปกติผมลงแค่วันละคลิปเราลงแต่ช่วงขอมีสาระมันจะไม่ได้อัปเดตรายวัน แล้วก็ผมมีอีกหลายๆอันที่อยากจะเอามานำเสนอ ก็นั่นแหละเราเลยจะทำการเร่งลงคลิปขอมีสาระสักนิดนึงให้มันแบบหมดไปค่อนข้างไวที่สุด ซึ่งวันนี้เป็นคิวของบารากันนี่บารากัน รีเซอร์เรคชั่น แล้วก็พรุ่งนี้ตอนบ่าย3จะเป็นของเทนสะซันเงสึและตอนเย็นก็น่าจะเป็นการลงคลิป สุ่มซาเอลอพอลโลนี่จะเป็นนี้คร่าวๆนะ แล้วก็ต่อจากนั้นก็จะเหลืออีกประมาณ1ยูริจิ ไอเซนดักแด้ไอเซนผีเสื้อนะเหลืออยู่ประมาณ3ตัวก็นั่นแหละก็เดี๋ยวรอก่อนผมจะทยอยทำให้ละกันนะมาเดี๋ยววันนี้เอาเป็นบารากัน มันชื่ออะไรบารากันลุยเซมเบิร์กหรืออะไรอย่าง แล้วก็คลิปตอนเมื่อบ่าย3ไปก็ขอโทษด้วยลืม test skill ของ สตาร์คให้ดูผมก็ว่าอยู่มันแปลกๆก็ลืมอะไรไปเปล่าวะพอมาไล่ดูอีกทีนึงลืม test skill นะก็ขออภัยด้วยมาเดี๋ยวนี้มาดูที่บารากันก่อน บารากันเป็นสายเต่าดำแต่ว่าความชำนาญเป็นสายทักษะ ก็คือเป็น จะบอกว่าเป็นกึ่งกึ่ง damage ก็ได้กึ่งกึ่ง damage ก็ได้เป็นแท้งกึ่ง damage ประมาณนั้น ก็ ความชำนาญจะเป็นสายทักษะใช่ไหมสร้าง damage แล้วก็สร้าง damage เมื่อตายติดพิษ มันจะเป็นตัวละคร เขาเรียกว่าอะไรเมื่อวานก็น่าจะอ่านคลิปเขาอ่าน skill คร่าวๆไปให้ดูแล้วแหละมาเดี๋ยวนี้เรามาดูที่ skill เต็มๆกัน skill แรกปะทุความตายสร้างความเสียหายเดี่ยวใส่เป้าหมาย เป้าหมายโจมตีที่มีผล DoT ทุกๆ 1 อันจะฟื้นฟู HP เท่ากับ 8% ของ HP ที่สูญเสียไปสูงสุด 32% 8 4 32 ก็สูงสุด 4 stack ถ้าสมมติศัตรูติดเลือดไหล 4 stack จะ heal 32%แล้วก็ทำให้เป้าหมายโจมตีติดพิษต่อเนื่อง 2 รอบนี่เป็น skill ที่สามารถเล่นกับ ทีม DoT ได้เช่นกัน มาต่อไปจะเป็น ulti กังไกด้าสร้างความเสียหายใส่ศัตรูแถวหน้า ลดอัตราคีและอัตราทะลวงของเป้าหมายโจมตี 20%ต่อเนื่อง 20%ไม่ใช่ต่อเนื่องต่อเนื่อง 2 รอบนั่นแหละ แล้วก็ตัวเองได้รับเลสปิร่าต่อเนื่อง 2 รอบ อันนี้จริงๆมันน่าจะเอาสีม่วงถึงแค่ตรงเนี่ยคำว่าเลสปิร่าแล้วก็เป็นเครื่องหมายนี้ แต่ว่ามัน เอาเป็นม่วงหมดเลย <laughs> ก็นั่นแหละ ก็เลยแบบแปลกๆหน่อยนะ เขาอาจจะแบบทำไม่ได้ตรวจสอบอะไรมากนะ ก็นั่นแหละ ช่างเข้าไป ต่อเนื่อง2รอบ เอาจริงๆ skill เนี่ยเป็นที่ถกเถียงกันนะ ผมไปดูในกลุ่มของไทยเราเนี่ยเขาก็ประมาณว่าลดทำไมอัตราคีแถวหน้าอัตราทะลวงแถวหน้า เพราะแถวหน้าปกติมันจะเป็นแท้งอยู่แล้วใช่ไหมผมก็ ไอ้จริงผมก็คิดอย่างนั้นแหละ <laughs> แต่ก็ ทำไงได้ ถ้าแบบมันลดพลังป้องกันแถวหน้า ผมว่ามันจะโอเคกว่านี้นะแต่อันนี้ก็นั่นแหละ ตามนี้ตามนั้นไป ต่อเนื่อง2รอบแล้วใช่ไหมแล้วก็หลังปลุกตื่นอาวุธเฉพาะเพิ่ม damage จำนวนมาก ในสถานะเลสปิร่าทุกๆ ครั้งที่บารากันถูกโจมตีจะได้รับโล่ชั่วคราวเท่ากับ 6% ของ HP สูงสุดต่อเนื่อง1รอบ มาดูเลสปิร่ากันเลสปิร่าได้รับ damage ลดลง 40% ทุกครั้งที่ได้รับการโจมตีลบล้าง buff ของผู้โจมตี 2 อัน นี่ถือว่าค่อนข้างเด็ดอยู่นะ เป็นตัวแบบสายแท้งเลยอะ damage แบบลด 40% แล้วก็จากหอของมันอีก หอของมัน2 turn แรกน่าจะลดสัก 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็ turn 1 turn 2ตีกันแทบไม่ตายเอาจริงๆอะเนี่ยแหละ ถือว่าเด็ดอยู่นะเป็นตัวแท้ง ต้องบอกว่าเป็นตัวแท้งซะมากกว่า มา ต่อไปจะเป็น3ดาวจะเป็นเพิ่ม HP อันนี้ 7% ที่เลเวล0เหมือนกับตัวอื่นแหละ ต่อไปจะเป็น passive หลักแค้นฝังลึก เมื่อสิ้นสุดรอบสร้าง damage ต่อฝ่ายศัตรูที่มีสถานะ DoT เท่ากับ HP สูงสุด 5% สูงสุดเท่ากับ 240% ของ Attack บารากัน เมื่อเริ่มการต่อสู้บารากันจะได้รับโล่ชั่วคราวเท่ากับ 30% ของ HP ตัวเองต่อเนื่อง 2 รอบ เมื่อถูกโจมตีมีโอกาส 50% ทำให้เป้าหมายโจมตีติดพิษและลด def ของตัวนั้นสูงสุด ทับซ้อนได้ 3 ชั้นต่อเนื่อง 2 รอบ แล้วก็ เอฟเฟกต์อันนี้ไม่มีอะไรมาก โล่ชั่วคราวนี้ถ้าจำไม่ผิดนะก็คือเมื่อจบ turn ก็หายไปนะ ถ้าจำไม่ผิดหน้านี้ ต่อเนื่อง2รอบเมื่อถูกโจมตี นั่นแหละตามนี้ตามนั้น มันเป็นตัวละครที่สามารถเล่นกับ อย่างที่บอกนะเป็นตัวละครที่สามารถเล่นกับพวกทีม DoT ได้ดี โดยเฉพาะ passive หลัก เพราะเนี่ยเมื่อสิ้นสุดรอบสร้าง damage ต่อฝ่ายศัตรูที่มีสถานะ DoT ไอพวกสถานะ DoT ปกติอย่างเงี้ยอย่างสตาร์คมันก็ พวกเลือดไหลอะไรเงี้ยพอสิ้นสุดรอบมันก็สร้าง damage อยู่แล้ว ก็เนี่ยแหละเอาบารากันไปเสริมเป็นตัวแท้งแนวหน้าให้กับทีมสถานะ DoT ได้ดี เป็นหนึ่งในสายเต่า เพราะยังไงแล้วมันก็ต้องมีสายเต่าอยู่แล้วหนึ่งตัวในทีมก็เอาอันนี้แหละไปได้นะ ก็นั่นแหละครับ ต่อไปก็อันนี้เมื่อถูกโจมตีได้รับ fury 16 แต้ม อันนี้ตัวละครทั้งหมดอัตราลด damage เพิ่มขึ้น 0.5% ก็เหมาะกับตัวมันดี เป็นสายแท้งอยู่แล้ว มาเดี๋ยวเรามาดูที่ เดี๋ยวดูที่อุปกรณ์ก่อน เป็นเอสปาด้าลำดับที่2นะ แล้วก็นี่จะเป็นมงกุฎ เป็นตำราจำชื่อตำราไม่ได้นะ แล้วก็เป็นเนี่ย อันเนี้ยน่าจะเป็นตากลหน แต่ตำราจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรเหมือนกัน ก็นั่นแหละประมาณนั้น มาดูพันธนาการกัน พันธนาการ อันแรกถ้าจะเล่นบารากัน เอาฮาริเบลด้วย หรือถ้าใครจะเล่นฮาริเบลก็น่าจะต้องมีบารากันด้วยมั้ง แล้วก็อีก2อันก็น่าจะเป็นตัวที่หาได้ปกติ ไอเซนเนี่ยก็ หลังๆมันก็สามารถหาได้จากเขาเรียกอะไรนะจากกิลใช่ไหมพอเราเปิดครบรางวัลน่ะมันก็จะได้ถ้าใครแบบเป็นสายเก็บก็ ทุ่มเงินนิดนึงก็ทุ่มหยกนิดนึงเดี๋ยวก็ได้มานะพอได้มาเสร็จปุ๊บเราก็จะ หมดละสำหรับกิจกรรมของกิล เพราะส่วนใหญ่ของผมเนี่ยผมไม่ได้กดจนถึงไอเซนนะผมกดเอาถึงแค่มี3อันนะกดถึงแค่มันมีขึ้นเป็น3หรือ4ดวงอะไรประมาณเนี้ยก็นั่นแหละมาลุ้นเอาเศษแดงเอา พัฒนาการอันสุดท้ายได้ 0.6% ของ HP ก็โอเค มาเดี๋ยวเราจะลืมซะก่อนว่ามันจะเป็น skill ยังไงเดี๋ยวจะลืมกดให้ test skill อีกทีของเหมือนจะเขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวจะลืมกด test skill เหมือนของ Stark เรามา test skill กันก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปแนะนำนะว่าคู่กับทีมไหน แต่ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วนี่อันนี้คือโล่ชั่วคราวที่มันบอกนะว่าเริ่มการต่อสู้ นี่ตีธรรมดาแบบไม่ติด skill ย่อย อ๋อถึงว่าอะไรมันช้าๆมา ปรับตีมาตี ตี ดีไซน์ตัวละครก็ออกมาเท่ดีนะ ถือว่าเท่เลยแหละ นี่ มาต่อไปเป็น skill ulti มา ปาดเข้าไป อัตราเครียดอัตราทะลวงลดลง ก็อย่างที่บอกถ้าเปลี่ยนเป็น เขาเรียกอะไรนะพลังป้องกันลดลงจะดีกว่านี้ แต่ก็ เราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> มาตีติด skill ย่อยปาบ โอ้ก็เท่อยู่ติดพิษ ตีตีไปปับปับ ตีเข้าไป ยิงเข้าไป มาตีเข้าไปอีก ตีตีเข้าไป ลบล้าง def ฮะเมื่อกี้มันเขียน def ลดแล้วก็มีลบล้างนี่ อันนี้คือ passive หลัก เลสพิราปราบเลสปิล่าน้องชื่อเลสปิล่าฟันเข้าไป ตีเข้าไป มันเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมว่ามันก็ควรมีเอาจริงๆอะเฟส3มันควรมีทุกตัวแหละอย่างน้อยเราเอา2ดาวนะเอา2ดาวมาปลดสัมพันธ์ของตัวละคร ถึงจะเป็นตัวที่เราไม่ได้ใช้ก็เถอะแต่ว่า แนะนำให้มันมี2ดาว ส่วนจะปั้น3หรือ4ดาวไหมอันนั้นก็แล้วแต่แต่ขั้นต่ำคือผมว่า2ดาวควรมี มา ฟันปาดเข้าไป แล้วก็ตีเข้าไป ปาบ ยิงมาเรียบรถไปอีก พิษไปอีก มาอันตีดอกสุดท้าย ปาดเข้าไป สวยๆ มาแล้วก็เดี๋ยวจะมาแนะนำโซกับแนะนำ
安心しな。
ทีม
命までは取らないわ。
นี่ เนื่องจากตัวมันเป็นสายเป็นตัวละครที่ต้องยืนแนวหน้า เป็นตัว tank ผมว่า damage มันอะไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก damage มันอะไม่ค่อยเท่าไหร่จริงๆอะ เพิ่ม damage จำนวนมากเลสปิร่าส่วนมากมันจะเป็นแบบลด damage ลดอะไรพวกนี้มากกว่านะ เพราะฉะนั้นแล้ว soul ที่แนะนำเดี๋ยวเรามาเปิดหน้าโซนนี้กว่า เพื่อจะได้เห็นรูปประกอบได้ อยู่ตรงไหนวะนี่ดิ ไม่ได้เปิดนาน เอ้ยไม่ใช่ มันต้องอันนี้นี่รายละเอียด soul ที่แนะนำเนื่องจากตัวมันเป็นสายที่แบบมีลด damage ใช่ไหมแล้วมันเป็นสายเท้าเป็นสายทักษะ เพราะฉะนั้นไอ้พวก soul block นี่ก็โอเคนะ soul จิตใจสามารถใช้ได้เพิ่มโอกาสบล็อกแล้วก็อัตราลด damage นี่ อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอันที่ใช้ได้ แล้วก็ อันนี้บล็อกอัตราเขาเรียกอะไรนะอัตราบล็อกกับความแกร่งบล็อกไอ้อันเนี้ยผมว่ามันเหมาะกับสายที่เป็นสายโล่มากกว่านะ เพราะว่าสายโล่เนี่ยมันจะมีอุปกรณ์ของ ไอเซนที่มันจะเพิ่มความแกร่งคีเข้าไปอีกของเฉพาะสายโล่ เพราะฉะนั้นแล้วสายอื่นผมว่าไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นี้ ก็จะมี soul จิตใจที่แนะนำแล้วก็เป็น soul ระแวง เป็นเขาเรียกอะไรนะ เพิ่มอัตราลด damage และอัตรา damage ที่ได้รับลงนี่นั่นแหละมันก็อัตราลด damage นั่นแหละ ก็จะมีประมาณ 2 อันนี้ที่ผมแนะนำผมไม่แนะนำเป็น soul แก้แค้นที่สะท้อน damage เพราะว่ามันเราได้รับ damage น้อยลง สะท้อนมันก็จะน้อยลงด้วย เพราะฉะนั้นแล้วมันไม่คุ้ม เพราะฉะนั้นก็มี2 soul นี้ที่แนะนำนะครับผม ส่วนทีมที่ มันจะอยู่ ด้วยได้ก็จะเป็นทีมสถานะ DoT ซะมากกว่า อย่างที่บอกไปว่าตัวมันมี เขาเรียกอะไรนะ passive หลักอ่ะมันจะทำงานสร้างความเสียหาย 5%ใช่ไหม 5% เมื่อสิ้นสุดรอบสร้าง damage ต่อศัตรูที่มีสถานะ DoT เท่ากับ HP สูงสุด 5% ของ H เดี๋ยวนะ เท่ากับ HP สูงสุด 5% ของ HP สูงสุด สูงสุดเท่ากับ 240 ของ Attack บารากันทำไมสูงสุดมันเยอะจังเลย ก็นั่นแหละเหมาะกับทีมสถานะ DoT จะมีแบบพวกเนลอย่างนี้ อุนคิออร่าอย่างนี้ผมว่าอุนคิออร่านี่สถานะ DoT นี่ก็ควรมีนะ เพราะว่า passive มันทำให้แบบ DoT แรงขึ้นมหาศาลมาก ก็จะมีอันนั้นหนึ่งตัวมีเนล มีอุน แล้วก็สตาร์ก็ได้อะสตาร์อีกตัวหนึ่ง3ละ หง3ตัวแล้วต่อไปก็เป็นบารากันอีกหนึ่งเป็น4ต่อไปเหลือสายมังกรกับสายเสือ สายเสือก็ฮาริเบลก็ได้ ถ้าใครแบบจะเอาตัวละคร phase 3เพราะฮาริเบลเล่นได้กับแทบจะทุกทีมฮาริเบลเสร็จปุ๊บ อีกตัวหนึ่งสายมังกรก็จะเป็นซันเงสึหนุ่ม หรือไม่ก็เป็น มุเงสึสำหรับใครที่แบบเป็น phase 3นะ แต่ถ้าแบบ phase 2ถ้าจะแนะนำมังกรก็เป็นอิจิโกะฮอนโลได้ ส่วนสายเสือก็เอาเป็น เดี๋ยวนะผมขอดูก่อนสายเสือมีอะไรเด็ดๆบ้าง เฮ้ย อันนี้ อ๋อ นี่ ไอเซนนี่ก็เป็นสายเสือนี่หว่า ไอเซนกับโยรุจิ แต่ว่าโยรุจิก็ไม่แนะนำลง PVP หรอก เพราะว่ามัน ulti เดียว มันก็อาจจะไม่ค่อยมี เขาเรียกอะไรนะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถ้า 1-1 อ่ะ โอเค มันสู้ได้อยู่ แต่ 6-6 ไม่ค่อย work ก็อาจจะเอาเป็นไอเซนผีเสื้อ หรือไม่ก็เอาเป็นฮาริเบล 2 ตัวนี้ แต่ถ้าแบบ เอาที่ผมคิดว่าดีที่สุดก็น่าจะเป็นไอเซนมากกว่า ตัวอวย ตัวอวยไม่มีอะไรมาก แต่ผมชอบไอเซนมากกว่านะ ทีมนี้ส่วนใหญ่น่าจะเป็นทีมทำลายแนวหน้านะ บารากันก็แนวหน้า ไอเซน หรือฮาริเบลมันก็แนวหน้าเหมือนกันทั้งคู่อะ แล้วก็อย่างพวกเนล พวกอุนอะไรพวกนั้น สตาร์ค มันก็เป็นแนวที่แบบทำลายศัตรูทั้งหมด มันโดน damage หมู่อยู่แล้วไง อุนก็เราเอามา ถ้าใครปลุกตื่นอาวุธของอุน V1 อ่ะ มันจะทำให้แถวหน้าเราได้รับอัตราลด damage เพิ่มขึ้น ถ้าจำไม่ผิดสัก 15% หรือเปล่า อันนี้ผมว่าผมปลุกตื่นมาไว้แล้วนี่ 15% ก็ทำให้แถวหน้าเราถึกเข้าไปอีก แล้วก็ damage ส่วนใหญ่ของอุนเนี่ยจะมาจาก passive ซะมากกว่า เพราะมันทำให้สถานะ DoT แรงขึ้นไปอีก จะเป็นประมาณนี้สำหรับทีมสถานะ DoT แต่ถ้าแบบมันมาจริงๆแล้วเดี๋ยวผมจะปั้นให้สุด ทีม DoT นะ หมายถึงทีม DoT แต่ว่า กว่าไอเซนจะเข้านี่ผมว่า ไม่ใช่ครึ่งปีหน้าเลยเหรอ ก็อาจจะแบบฮาริเบลเข้าก่อน เพราะฮาริเบลมันใกล้เคียงสุด ตัวที่แบบผมว่าน่าจะเข้าหลังๆจะมีอิจิโกะ มีไอเซน ไอพวกนี้ไม่ได้ใช้ ผมว่าน่าจะทำได้อีกสัก 2-3 เดือนนะ น่าจะได้เห็นทีม DoT ที่แบบฟูๆของเฟส3 เพราะไอพวกทีม DoT อ่ะมันเข้ามาก่อน ส่วนไอพวกเนี้ยมันเข้ามาทีหลัง เพราะฉะนั้นแล้วเราได้เห็นทีม DoT ก่อนแน่นอน ว่ามันจะดุสักแค่ไหนนะ เตรียมได้เลย แล้วก็สำหรับใครที่แบบ จะทำพวกตัวเนี้ยเป็น7ดาวอย่างเงี้ย แล้วอยากให้ผมเอารีวิวก็สามารถ ทักเพจหรือทักเฟซมาได้ เดี๋ยวผมจะขอยืมมารีวิวหน่อย ถ้าแบบเป็น7ดาวหรืออะไรดุๆหน่อยนะ ก็นั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวผมจะยืม ID คุณหนมจากคุณจินอีกทีนึง <laughs> นั่นแหละ ยังไม่ได้คุยเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะยืมวันอาทิตย์แล้วมาแบบอัดทีเดียว stack คลิปไว้ จะได้แบบไม่ต้องรบกวนเขาเข้าหลายรอบเกินไป เพราะต้องรอเป็นวันอาทิตย์แหละ เพราะวันอาทิตย์ผมเป็นวันเดียวที่ผมว่าง วันอื่นผมไม่ว่าง ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละสำหรับคลิปของบารากันนะ ก็ไม่ลืมเป็นการ test skill ให้ดูเหมือนของ Stark ก็คลิป Stark ก็ต้องขออภัยด้วย แล้วก็บอกอีกทีนึงก็คือช่วงนี้เราจะลง2เวลานะ ก็คือจะมีตอนประมาณบ่าย3คลิปนึง แล้วก็จะเป็นตอน เย็นเย็นนี่อีกประมาณคลิปนึง ก็ไม่น่าจะเกิน3ทุ่ม เพราะช่วงนี้เราจะอัดคลิปแบบเยอะๆหน่อย ร้อนเงินร้อนเงินนะ ก็ใครดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถไปดูคลิปเก่าๆได้ เดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผม ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม